สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับ ก็สำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็รับฟังกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ค่ำคืนนี้ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่ สามสิบสี่ ซึ่งอาร์เซนอลจะได้เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซซึ่งเกมนี้ก็คงไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ เมื่อลิเวอร์พูลต้องการชนะอีกเพียงแค่เกมเดียวนะครับ จาก ห้า เกมที่เหลืออยู่ ก็คงจะไม่เหลือบากกว่าแรง เอาจริงๆก็อยากให้พวกเขาคว้าแชมป์ให้จบๆไปนะในการเล่นที่แอนฟิลด์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมสุดสัปดาห์นี้มากกว่าที่จะให้พวกเขาฉลองแชมป์ฤดูกาลนี้ต่อหน้าพลพรรคปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับในเกมที่จะต้องพบกันในนัดที่ สามสิบหก ของฤดูกาล ส่วนอาร์เซนอลก็คงจะใช้เกมกับคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นเกมซ้อมใหญ่นะครับที่จะต้องทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยประเด็นใหญ่ที่แฟนบอลอาร์เซนอลก็น่าจะกังวลก็จะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับที่โทมัสปาเตไปรับใบเหลืองในช่วงท้ายเกมกับเรอัลมาดริดทำให้เจ้าตัวสะสมใบเหลืองครบ สาม ใบนะครับก็หมดสิทธิ์ลงเล่นในรายการนี้สำหรับนัดแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับที่จะเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่ง อาร์เตต้าก็จริงๆมีหลายออปชั่นนะครับตัวที่ผู้สื่อข่าวเขามองมองเอาไว้ก็จะเป็นการให้ดีแคนไรส์นะครับไปรับบทบาทตรงนั้นซึ่งเจ้าตัวก็น่าจะเล่นได้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับสมัยอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็รับหน้าที่ในบทบาทตัวปัดกวาดอยู่หน้าแผงหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเล่นที่อาร์เซนอลก็มาได้รับการมอบหมายหน้าที่ในการเล่นเกมรุกมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าไปชนกับโทมัสปาเต้ด้วยอาร์เตต้าก็ต้องพยายามปรับบทบาทนะครับให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถลงเล่นร่วมกันได้ก็เป็นคำถามตั้งแต่ซื้อดีแคนไรส์มาแล้วนะครับซึ่งอาร์เตต้าก็บอกว่ามันมีพื้นที่พอให้ทั้งสองคนเนี่ยลงเล่นร่วมกันได้นะครับแต่ว่าเมื่อไม่มีโทมัสปาเตดีแคนไรส์ก็จะเป็นคนแรกนะครับที่อาร์เตต้าต้องนึกถึงและในตำแหน่งเบอร์แปดของอาร์เซนอลเองก็มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่เล่นได้เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมิเกลเมริโนรวมถึงเลนโดทรอสซาก็เล่นได้นะครับนี่ไม่นับคายฮาร์แวร์ตซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บอยู่แต่ถ้าหากมิเกลอาร์เตต้าเลือกที่จะไม่ใช้ดีแคนไรส์ก็ยังมีออปชั่นอื่นนะครับอย่างยูเรนทิมเบอร์เนี่ยก็ได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับรองรองลงไปก็มีการ คาดการว่าอาจจะเป็น ไมล์ ลุยส์ สเกลี่ก็ได้นะครับซึ่งสเกลี่เนี่ยก็เล่นบทบาทมิดฟิลด์ตัวกลางให้กับอาร์เซนอลชุดอะคาเดมี่อยู่แล้วนะครับก่อนที่จะขยับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่แล้วก็ต้องดูแล พื้นที่ทางกราบซ้ายของอาร์เซนอลด้วยนะครับเนื่องจากว่าวิธีการเล่นของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะใช้แบ็กซ้ายนะครับ invert เข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ซึ่งมันก็รวมความถึงการที่เอามิดฟิลด์เนี่ยขยับออกไปรับผิดชอบในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือไม่ก็แบ็กขวาด้วยนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นอาร์เตต้าใช้โทมัสปาเตซึ่งเป็นมิดฟิลด์อยู่แล้วไปเล่นแบ็คขวานะครับซึ่งก็จะเอื้อประโยชน์ในแง่ของการ invert เข้ามาแต่ก็จะเสียมิติในเรื่องของการเติมเกมรุกริมเส้นในขณะที่แฟนบอลบางท่านเนี่ยก็อยากจะเห็นเบนไวท์นะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับให้กับอาร์เซนอลซึ่งเจ้าตัวเคยเล่นเมื่อครั้งที่เคยไปเล่นแบบยืมตัวกับลีดยูไนเต็ดนะครับจริงๆแล้วเบนไวท์ก็น่าจะเหมาะกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่าแบ็คขวาซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมว่าเบนไวท์ไม่ได้มีความเร็วอ่ะไม่ได้มี skill สำหรับการเล่นเป็นตัววิงแบ็กอ่ะมันเล่นได้แต่มันเล่นได้แบบฝืนๆไงก็ทำได้อะแต่มันไม่ได้จะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นตัวท็อปในตำแหน่งนั้นได้อะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะถ้าเทียบกับพวกเจอร์มี่ฟริมปงอะไรแบบนี้มันก็ดูจี๊ดจ๊าดกว่าดูสร้างมิติในแง่ของการเติมเกมได้ดีกว่าแต่ยังไงก็ตามนะครับริคาโด คาลาฟิรีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะลองเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาก็อยากลองเรียนรู้นะแล้วก็เล่นในตำแหน่งอื่นๆดูบ้างครับแล้วก็มิดฟิลด์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้ซึ่งถามว่ามันดูมีเหตุผลไหมที่จะขยับเอาริคาโด คาลาฟิรีมาเล่นเป็นมิดฟิลด์มันก็ดูมีเหตุผลนะครับเขาก็เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายได้อยู่แล้วแบ็กซ้ายก็ได้จะ มาลองเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับหรือแม้แต่เป็น box to box สไตล์ของดีแคนไรซ์ก็น่าจะออกมาดีเพราะว่าทางคาลาฟิรีเองก็เป็นคนที่หาโอกาสยิงประตูให้กับทีมได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะทั้งในนามทีมชาติแล้วก็สโมสรโดยเฉพาะเมื่อแนวรุกเนี่ยไม่สามารถจะทำประตูกันได้เราก็จะได้เห็นว่าคนที่โผล่ขึ้นมาเป็นคนที่ทำประตูให้กับอาร์เซนอลก็เป็นริคาโด คาลาฟิรีอยู่บ้างเหมือนกันนะโอเคมันก็คงจะไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอะไรแบบนี้แต่ถ้าได้รับโอกาสในการเล่นเป็นมิดฟิลด์ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับเอาล่ะพูดถึงความเคลื่อนไหวในการเตรียมทีมนะครับสำหรับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงในเลกแรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศก็น่าจะกินเวลาไปพอสมควรแล้วนะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับของสโมสรอาร์เซนอลก็ได้รับความสนใจจากแฟนบอลจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมีเรื่องราวของเงินเงินทองทองนะครับที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะมาฝากกันพอสมควรนะครับก่อนหน้านี้เราได้ รายงานถึงแหล่งเงินนะที่อาร์เซนอลจะได้รับมูลค่ายังต่ำๆก็ต้องมีหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วนะจากรางวัลที่ได้จากการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลสามารถผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศซึ่งตามที่ระบุก็มีมูลค่าราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับนี่ยังไม่รวมเรื่องของรายได้จาก matchday นะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ราวๆสักสามสิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยถ้าอาร์เซนอลจบตรงนี้นะครับจบที่รอบรองชนะเลิศแต่หวังว่ามันคงจะไม่ใช่แบบนั้นอันนี้คืออ้างอิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่อาร์เซนอลจบในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็ได้จากเงินรางวัลไปหกสิบล้านปอนด์บวกกับรายได้จาก matchday นะครับซึ่งก็อยู่ที่ราวๆสามสิบเอ็ดล้านปอนด์ฤดูกาลนี้ก็คงจะได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านปอนด์นะครับก็บวกบวกไปราวๆหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์แล้วอย่างน้อยนะครับถ้าจบตรงที่รอบรองชนะเลิศแต่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไปได้ไกลกว่านั้นนะและเมื่อวานผมก็ได้มีการฉายภาพสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลจะฝันถึงได้นะเม็ดเงินอีกราวๆยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้รวมกับของเดิมเข้าไปรวมกับรายได้จาก matchday ซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นก็รวมๆแล้วหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์แล้วถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมันจะการันตีการไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งจะมีเงินรางวัลรออยู่อีกระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะถ้าอาร์เซนอลฟอร์มดีแต่ถ้าเกิดฟอร์มไม่ดีก็อาจจะได้มาแค่ห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่ายังไงก็ตามนะก็ยังมีเงินที่อาร์เซนอลเนี่ยได้มาจากการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งการจบในอันดับที่สองเนี่ยก็จะได้ประมาณสักห้าสิบเก้า หกสิบล้านปอนด์แถวๆนี้นะครับซึ่งเราก็จบอันดับที่สองมา สองสาม ฤดูกาลแล้วก็น่าจะช่วยเรื่องของงบดุลของสโมสรได้พอสมควรพูดถึงเรื่องงบดุลของสโมสรเนี่ยถ้าเรามีกำไรนะมันก็จะส่งผลสะท้อนต่อศักยภาพในการเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลได้ด้วยเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎความยั่งยืนซึ่งเราก็รู้จักกันในนาม พี เอส อาร์ นะครับที่แต่ละสโมสรจะไม่สามารถใช้เงินได้เกินกว่าขอบเขตที่เขากำหนดนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่พอประมาณนะครับแต่ว่าที่เราจำกันขึ้นใจอย่างหนึ่งเลยที่เราจะต้องพึงระวังสโมสรจะต้องไม่ขาดทุนเกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เมื่อนับรวมในสามฤดูกาลหลังสุดนะครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเราเองก็อยากจะรู้กันมานานนะอยากจะรู้กันมาตลอดแหละว่าสถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้มันอยู่ตรงไหนยังไงวะเราก็ได้แต่นั่งนึกว่าทำไมอาร์เซนอลแม่งไม่เสริมทัพสักทีว่ากองหน้ามึงก็รู้ว่ามันจำเป็นไอตัวที่มีอยู่มันก็ไม่พอที่จะทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ระดับ top top ได้อะไรแบบนี้ก็มาดูเรื่องราวของกำไรขาดทุนของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับเนื่องจากสแตนโครนเก้เนี่ยเขามีนโยบายว่าเขาจะไม่ใช้เงินที่ไม่ได้มาจากการทำธุรกิจฟุตบอลนะมาส่งเสริมการเสริมทัพของทีมฟุตบอลซึ่ง หมายความว่าถ้าคุณจะมีงบมาเสริมทัพคุณก็ต้องสร้างมันขึ้นมาคุณก็ต้องหามันขึ้นมานะครับซึ่งแหล่งรายได้ของ ArseNaL เท่าที่เห็นในข้อมูลนะครับก็จะมีพวกรายได้จาก Match Day รายได้จาก media รายได้จาก commercial ต่างๆแล้วก็มีอื่นๆอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งในรายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยอาศัยข้อมูลที่ทางเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง ที บี อาร์ รวบรวมเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ArseNaL เริ่มจะมีตัวเลขผลประกอบการติดลบนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับก็ในช่วงที่เราเริ่มจะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ติดลบไป สามสิบสอง ล้านปอนด์นะครับในขณะที่ฤดูกาลต่อมานะครับก็ติดลบเพิ่มไปอีกนะครับเป็น ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเข้าใจว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยตัวเลขติดลบก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ก่อนที่จะเริ่มติดลบน้อยลงในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเหลือขาดทุนอยู่ สี่สิบหก ล้านปอนด์ในขณะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ถึงแม้ว่า ArseNaL จะได้เข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วแต่ว่าตัวเลขก็ยังคงขาดทุนอยู่นะครับที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ในขณะที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ArseNaL เข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ได้รับเงินรางวัลไปราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็รวมกับรายได้จาก matchday อีกราวๆสัก สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ก็ได้มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับโดยประมาณตัวเลขติดลบก็เหลือน้อยลงนะครับขาดทุนอยู่ สิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งที่ว่ามาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็แน่นอนนะครับจะต้องส่งผลต่อเรื่องราวของงบประมาณในการเสริมทัพและนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ ArseNaL ยังไม่อยากจะใช้เงินเกินตัวนะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็เดชะบุญนะที่อาร์เตต้าเนี่ยพาทีมเอาตัวรอดมาได้นะโดยเฉพาะเมื่อคายฮาแวร์ตได้รับอาการบาดเจ็บไปหลังจากตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเนี่ยปิดตัวลงและนักเตะที่อาร์เตต้าเลือกใช้ในการเล่นเป็นตัวความหวังในตำแหน่งหน้าเป้าอย่างมิเกลเมริโนก็ดันทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดนะครับตอบแทนความไว้วางใจกับค่าตัวราวๆสามสิบล้านปอนด์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับโดยถ้าว่ากันด้วยเรื่องของตัวเลขรายได้เนี่ยนะครับก็จะมีที่มาจากสามส่วนใหญ่ๆนะครับรายได้ในสัดส่วนที่มากที่สุดก็มาจากเรื่องราวของมีเดียนะครับเชื่อว่าก็เป็นเรื่องของรายได้จากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดต่างๆทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเงิน สองร้อยหกสิบสอง ล้านปอนด์นะครับอันนี้เป็นข้อมูลของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนพวกเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเรื่องของการขายของที่ระลึกการขายแบรนด์การ ทำ commercial นั่นโน่นนี่ก็ สองร้อยสิบแปด ล้านปอนด์นะครับที่เหลือก็เป็นรายได้จาก matchday นะครับเรื่องของการขายตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันอะไรทำนองนั้นนะครับก็มีอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ส่วนรายได้จากส่วนอื่นๆนะครับก็มี ห้า ล้านปอนด์นะครับเอาละนั้นก็เป็น detail แต่ว่ายอดรวม หกร้อยสิบเจ็ด ล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะมากนะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆมากทีเดียวนะซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะทำให้รายได้รวมของสโมสรเนี่ยมันทะลุเป้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะโดยอาจจะสูงไปถึงเจ็ดร้อยล้านปอนด์ก็สำหรับเรื่องราวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเราอาจจะได้นำมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูจะยาวไปนิดนึงแล้วเหมือนกันก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องราวข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็เอาไว้พูดกันในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ